ค่ะ นี่เอาค่านะคะ มาแทนนะคะ x เป็น สิบ y เป็น สิบ z เป็นรากที่เอ่อเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คราวนี้ตัวฟังก์ชันเนี่ยมันมี root อยู่ที่ z ดังนั้นเราก็เลยมี root อยู่ตรงนี้เนาะคำนวณตัวที่ หนึ่ง ได้มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ตัวที่ สอง อยู่ที่ สิบคูณสิบเอ็ดนะก็เป็น สิบเอ็ด แล้วเติม ศูนย์ คูณได้จุดศูนย์ศูนย์สาม ตัวถัดมานะคะจะเป็นอ่าสิบเอ็ดคูณสิบ เนาะก็จะเป็น ร้อย หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมแล้วก็คูณได้เลขลบนะคะจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวสุดท้ายก็จะเป็นลบนะคะ ข้างบนเป็นร้อยข้างล่างเป็น สอง คูณด้วย สิบเอ็ด เนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คตัวคำตอบนะคะว่าคำตอบสุดท้ายเราจะเป็นอะไรเนาะ อันนี้จะเป็นติดลบนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายอยู่ที่ลบ ห้าสิบ ส่วน สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวครูจะเอาตัวเลขนี้มาใหม่เนาะ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกด้วย สาม ใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สามจุดสาม หักไป หนึ่งจุดหนึ่ง จริงก็คือจุดสองสองนั่นแหละ อืม เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองจุดสอง แล้วไปหักกับอ่าห้าสิบ ส่วน สิบเอ็ด อันนี้เราก็ทำไงอะหารไปสักรอบ สอง รอบ อยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ แล้วมันซ้ำนะคะ เพราะนั้นคำตอบตัวเลขจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองจุดสอง ลบไป สี่จุดห้าสี่ ห้าสี่ อะไร ห้าสี่ ซ้ำนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดจุดหกห้าสี่ห้าสี่หก คราวนี้เราไปเช็คค่าจริงอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดจุดหกสามสาม นะคะ ก็จะต่างกันที่ทศนิยมตั้งแต่ตำแหน่งที่ สอง นี้เริ่ม อาจจะมีเพี้ยนบ้างนะอยู่ที่ตำแหน่งที่ สอง แล้วก็อยู่ที่เมื่อกี้เราปัดเศษด้วยเนาะ เพราะนั้นคำตอบที่แท้จริงนะคะ ก็ลองกดเครื่องคิดเลขของจริงเอาแล้วกันเนาะ คูณไปที่ เก้าจุดเก้าเก้าเก้า ใช่ไหม และคูณด้วยรากที่ สองร้อยยี่สิบ อ่า โอเคเนาะ ก็ครูก็ปัดขึ้นมาเป็น หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดจุดหกสามสอง ก็เลย สามสองเจ็ด ก็เลยปัดเป็น หกสามสาม นะคะ ก็จะเห็นว่าในการประมาณค่าถ้าเกิดว่าเรามีส่วนต่างเยอะ เช่นส่วนต่างเป็นหนึ่งเนี้ย มันอาจจะทำให้ค่าของเราค่อนข้างมันก็ถูกต้องตรงกันแค่ตำแหน่งที่หนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเรามีส่วนต่างน้อยหน่อยมันก็จะตรงค่อนข้างตรงอาจจะหลายตำแหน่งมากกว่านี้นะคะอ่าสำหรับหัวข้อนี้ก็จบสั้นๆแค่นี้เองนะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็ขอให้มีเวลาได้ทบทวนเยอะๆแล้วกันนะคะ ถ้าเราได้ดูวิดีโอแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดที่อยู่ใน Worksheet Workbook เราด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ